บ่ซื้อก็บ่ได้เป็นเจ้าของบ่จองก็บ่ได้ใส่ชุดงามๆเด้อพี่น้องเด้อชุดเจ้าสาวมาฮอดแล้ว แล้วชุดเจ้าภาพนำนางงามก็ได้ใส่ลงไปมีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องเด้อแปดร้อยดอลลาร์บ่ได้แม่นขอเสื้อนำเด้อ <laughs> สุดยอดเลยพี่ ความงามพี่น้องฮ้อน เดี๋ยวนุ่งสิ้นอีกก่อน <laughs> เดี๋ยวนุ่งสิ้นอีกก่อนงามๆไล่พี่น้อง ชุดเจ้าสาวเด้อเนาะพุ่นก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆท่านเข้าสู่รายการเวทีลาวเด้อเวทีลาวทีวีมีให้พี่น้องเขาทั่วโลกได้รู้เห็นทันตาทันข่าวทันคนทางมาริมาทีวีพี่น้องโทรกันเข้ามาเลยเด้อ on sale อินเทอร์เน็ตก็แพงแพงยังเป็นราคาเก่าให้พี่น้องเขาอยู่โทรกันสอบถามกับเพชรสมรได้เด้อกดติดตามให้แดสออนแซบทาง YouTube เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนุ่งสิ้นงามๆใส่ก่อนนุ่งสิ้นงามๆใส่ก่อนมาฮอดแม่นเลยเอ้ยงามไล่ซี่มันเรื่องหุ่มงามตาเรื่องขมิ้นเนาะเรื่องสาวซีเคเรื่องขมิ้นเปิดพัดลมใส่อยู่อากาศร้อนแน่นอนอากาศร้อนโอ้ยขอบุญวาสนาได้นุ่งละนุ่งสู่ให้เอื้อยละเด้อโดยตายเป็นสมอนเบอร์สี่สิบสองในเสื้อดิคือสิใหญ่ขึ้นทุกมือเนาะเป็นสมอนนี่ใหญ่ขึ้นทุกมือแล้วพี่น้องเบอร์สามสิบสี่ก่อนหน้าโควิดต่อลงมาเป็นสี่สิบสองแล้วบ่เดี๋ยวนี้สั่งเพิ่นเอาเบอร์สี่สิบสี่เพิ่นเอาเบอร์สี่สิบสองมาอุ้ยงามลายพี่น้องมีลายสีเด้อพี่น้องเด้อเสื้อเจ้านางก็อยู่ทางนี้เจ้าภาพก็ได้เจ้าสาวก็ได้นางงามก็ว่าเป็นหยังขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเด้อเข้าสู่รายการเวทีลาวโดยเอ้ยงามลายเห็นบ่ส่วนสุดสีฟ้าขน้อยโชว์ให้เอ้ยแล้วแม่นบ่โดยอันนี้ซองสุดของเอ้ยมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ้าเบียงผู้ชายก็บ่เป็นหยังเขาใส่แบบโบราณก็ใส่แบบนี้ก็ได้ในสีทองก็เข้ากันผู้ชายก็เอาสีทองนี้สาวดอนเท่านั้นบ่แม่นสาวห้ามานำกันเด้คันสั้นก็สาวห้าโดยเอาสีทองของผู้ชายนี่ก็เข้ากันเลยเสื้อสามพื้นสองร้อยห้าสิบแต่เสื้อลาลาโดยสิ้นนี่เพชรสมอนต้อง pre-order คันถ้าเอาอันเขามีสีเขียวสีดำดอกน้อยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ดอกน้อยเสื้อเจ้านางสามพื้นสองร้อยห้าสิบมาไว้กับสีแดงอันนี้สุดหนึ่งแปดสิบดอลลาร์ ผ้ายืดผ้ายืด โดย นี่ อยู่ทางนี้ โดยให้เบิ่งอีกสิ้นก็มา โอ้ยงามแท้เนาะเนาะเจ้าสาวคือสิได้นุ่งงามแท้ อยากเป็นเจ้าสาวนำเพิ่นอีกเด้ <laughs> โดยเอ้ย บ่ได้มานำคอเสื้อแปดร้อย รับสั่งมาได้เลยเด้ออันที่เว้ากันราคาแล้วก็แล้วไปเท่านั้นแหละ กองแค้น นี่ปอกแคนเงิน เข้ากันปอกแคนเงินต้องเอาปอกแคนคำ โดย ใส่เสื้อแอลคำใส่สายสะพานนำพี่น้อง เข้าไปมันครบสุดเลย อยู่ทางใดสายสะพาน โดย โอ้ยเดี๋ยวนี้นะผู้ใดบอกผู้ใดอันซื้ออยู่นำบอนราคาที่เขาจะเอา เอาดิ้งมาแต่เวียดนามเฮ็ดให้จะบ่เย็นจะเกาะอันนี้จะถือคิงเขาเป็นเย็นๆเป็นเย็นๆแล้วก็บ่เกาะ รับรองเนื้อละเอียดเรียบร้อยเลย สั่งซื้อได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาทาง YouTube เขาเบิ่งนำเด้อพี่น้องออเดอร์นำโอเคจะเอาเสื้อให้เบิ่งอีกมีเสื้อสิ้นตัวใหม่ สายสะพาดใส่มันครบสุดเลย โดยโดยเอาออกก่อนซะเนาะยกเครื่องยาก คลิปไปใส่หมดแล้ว บ่ได้มาสู่เนาะใส่ขอใส่แขนก็ได้ เอาพินมาปักใส่งามๆอีก เอาพินมาปักใส่งามๆอีก ต้องใส่ปลอกแขนใหญ่ๆ มันจึงค่อยคือ อันนี้ก็ต้องใส่อยู่นี่อีก ใส่อยู่นี่อีกพี่น้อง อู้คันเครื่องนี่สุดยอดเลยแหละเครื่อง เอ นี่ของผู้หญิงเนาะ สมอนยกขึ้นให้เบิ่งอีกเด้อโดยโดยโดยสีเขียวกำลังมากำลังจะยกเดี๋ยวนี้ มาฮอดเดี๋ยวนี้นี่แหละ จึงว่าฟ้าวเอาขึ้นให้เอื้อยเบิ่ง ผ้าเบียงเอาจากซี่ค่ะน้อย ร้อยหนึ่งแล้วได้ห้าพื้นนะคะน้อย พื้นเดียวสาวห้าดอล อันนี้เป็นซีเมนต์อ่อนๆเด้อซีเมนต์อ่อนๆดอกน้อยห้อยลงไป ความสวยความงามดอกคำ พื้นหนึ่งร้อยดอลสองพื้นสามร้อยห้าสิบหยิบลงไปเลยพี่น้อง สวยงามเด้อ หน้าใหม่หลังใหม่พิเศษอีกเนาะ โอ้ยต้องได้นุ่งหมดแล้วเนาะ โดย เดี๋ยวเพชรสมอนนุ่งให้เบิงเดี๋ยวยกขึ้นให้เบิงก่อนบ่ อันนี้เสื้อยาแม่ของโอเดอร์เนาะนี่ อันนี้เป็นสีกลม มาฮอดแล้วเด้อแม่บัวเด้อ เบอร์สี่สิบแปดห้าสิบ กระดุมหน้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกระดุม เบอร์ห้าสิบ งามไล่พี่น้อง อันนี้สีกลมอันนี้สีกลม มาฮอดแล้วคือกัน ของยาแม่เนาะ ไว้ทางนี้ ว้าวอันนี้สามสิบสี่บอกคือตัวใหญ่แท้สี่สิบสาม โอ้เบิ่งผิด สี่สิบสามกับสามสิบสี่ก็บ่คือกันเลยเนาะ เสื้อมะกะแลงเด้อพี่น้องเสื้อมะกะแลงอากาศร้อนๆมีเด้อพื้นสิบดอน สีเขียวสีเขียว ทะเบียง โทรศัพท์ไปใส่ละ อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเถอะอันก่อน เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนใส่ชุดสีเขียวละ งามบ่ ทั้ง Messenger ทั้งอันนี้นำพี่น้องโอเคเปลี่ยนได้แล้วบ่บัดนี้ เปลี่ยนได้แล้วเนาะ โอเคสีนุ่งสีเขียวให้เบิ่ง สีเขียวสีแดงก็มี เอามาพร้อมละ เดี๋ยวยกขึ้นให้เบิ่งตัวนี้จะแพงก่อนหมูแปดร้อยเนาะตัวอื่นก็สิถึง มีแต่สี่ร้อยดอล โอ้ยเอาห้อยขึ้นงามๆให้พี่น้องเขาเห็นนำ โดยสีแดงก็งามคือกัน ยังมีแต่เบอร์สามสิบแปดกับสี่สิบสองบ่สีแดงบ่แน่ใจสามสิบแปดตัวห้อยอยู่นี่ โดย อันนี้สุดสีเขียว เลี้ยวเหนียวสับสีเขียวเลี้ยวเหนียวสับเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดงามหลายนุ่งให้เบิ่งใส่กับเสื้อสีเขียวอ่อนก็ได้สีเขียวเข้มก็ได้ โอ้งามหลายสิ้นสีเขียวรอท่าพี่น้องมาเอาเด้อ หมดอดได้นุ่งสิ้นงามพี่น้องพี่นุ่งเสื้อสีไผ่ใส่ โอ้ตัวน้อยไปห้อยอยู่หั่นละเบอร์ยังอันนี้สี่สิบสามกับสี่สิบสี่ก็บ่ไกลกันเท่าใดเอ้านุ่งสี่สิบสี่นี่แหละอากาศร้อนๆกำลังนุ่งกำลังนุ่งโดย <laughs> เราอยู่ทางทีวีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้บ่ใส่เสื้อให้อันนี้เด้อแต่ก็บ่เป็นหยังมันมีกระแตบอยู่ทางในอยู่บ่ใส่เสื้อก็มีกระแตบต้องบีบหัวมันเข้าในนึงหัวเกาะหั่นนะแล้วมันจะอยู่เอ้ยโอ้งามลายสีเขียวเลี้ยวลงไปแล้วมีแต่คนหักคนห่มคนนิยมสมชอบนั่นแน่มาขึ้นให้เบิงโดยขึ้นให้เบิงขึ้นให้เบิงนั่นแน่มาละสีเขียวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสีแดงซ้ำมาอันนี้สุดหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบตีนสิ้นเพิ่นแผงลายตีนสิ้นละลาก็สองร้อยดอลลาร์พี่น้องตีนสิ้นเด้อปักดิ่งโดยแบบนี้หมดเลยแบบนี้หมดเลยสี่ร้อยห้าสิบโอเคเอาแล้วเนาะบอบได้มาทำแคบขอเสื้อได้แคบขอเสื้อต่างหาก <laughs> แคบโคเสื้ออย่างสองร้อยดอลลาร์ผู้ใดเพิ่นเอาไปทื่อซื้อดิ้งมาแต่เวียดนามจะทึกเด้อ อันนี้ดิ้งเขามาแต่ฝรั่งเศสบ่คือกัน โอ้งามหลายตัวนี้ ขอฮูบได้ดูบึดหนึ่ง สี่ร้อยดอลโดย ดอกคำคือกัน ใส่กับเสื้อสีแดงนี่ก็ได้ ใส่กับเสื้อสีดำก็ได้ แดงอยู่นี่ แดงซ้ำก็มี เสื้อแดงซ้ำก็มี งามไล่เด้อ สี่ร้อยดอลลาร์อันนี้นะ โอเค นี่ก็แม่นยัง อันนี้มันเสื้อสงเงียบเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าสาวนุ่งได้นางงามนุ่งได้นุ่งไปวัดได้ นุ่งไปเฮือนบุญเฮือนนั้นฟ้อนรำวงยังก็ได้พี่น้อง ทางหลังมันจะเป็น นี่ลงมา งามไปคนละแบบ งามบ่มาทางนี้ โดย ห้อยห้อยห้อยอันนี้พื้นหนึ่งสี่สิบห้าดอลพื้นเดียวเสื้อนี่สี่สิบห้าดอลทึกสุดละเสื้อสงเงียบโอ้ยใส่เอาอันนี้ผ้าเบียงละละสองร้อยดอลปักดิ้งเด้อผ้าเบียง ปักดิ้งงามลายใส่กับสิ้นสีดำได้ใส่กับสิ้นสีแดงได้เพราะมันมีแคบแดงอยู่นี่โอเค เข้ากัน กับสีแดงตัวนี้ก็ได้นี่นี่เห็นบ่เข้ากันผ้าเบียงละละสองร้อยสิ้นสีแดงไปใช่ละโดยเสื้อสีทองก็มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรสมอนกำลังจะยกอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ชีวิต พื้นหนึ่งร้อยดอกสามพื้นสองร้อยห้าสิบ สีดำน้อยสีทอง อย่าป้าเบิงอยู่บ่อินเดียนา โอ้ นุ่งให้เบิงว่ะ <laughs> โดยโดยนุ่งให้เบิงเอาสามพื้นเนาะเอาชุดสีดำสีแดงกับสีอันเจ้าสาว นี่แล้วก็ชุดสีเขียวมันเป็นดำ เขียว ทางนั้น แต่เอาเสื้อนี่เอาเสื้อสีดำ ดอกน้อยกับดอกใหญ่บ่โดยโดยโดย โอ้งามหลาย อันนี้มันดอกน้อยโดย ดอกใหญ่ห้อยอยู่พี่ โอเค อากาศร้อนๆเนาะ นี่เบอร์ยัง เบอร์สี่สิบสี่โอเค อันนี้นุ่งซ้อนได้อยู่ อันนี้สี่สิบสี่ งามละ มันต้องได้ถ่ายรูปไปนำ เคียเคียเดี๋ยวคณะกำลังจะนุ่งอัน สีทองส้มนี้เนาะอู้ทองอันนี้ก็งามหลาย ทองดอกน้อยนี่ งามเด้อ โดยดอกน้อยๆเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นี่ทองดอกน้อย ดอกคำเด้อเสื้อดอกคำเด้อเสื้อเจ้านางดอกคำ สามพื้นสองร้อยห้าสิบ ซีนี่ก็เอาบอกเขาหน่อย คันสั้นที่เป็นหกพื้น <laughs> ที่เป็นหกพื้นเดี๋ยวนุ่งให้เบิง นุ่งเบอร์เยอะๆนี่แหละมันจึงค่อย บ่ติดคิง สามสิบแปดนุ่งบ่ได้ เพราะมันมีเสื้อทางไหนมันฮ้อน ใส่กับเสื้อเจ้าสาวก็ได้แต่เจ้าสาวมันมานำละมันมานำอันนั้นละ แจ้งดี งามไล่ เอาสะออนแซบกดติดตามให้เด้อเด้อสะออนแซบเด้อ YouTube เด้อ งามบ่ สามพื้นสองร้อยห้าสิบโดย thank you thank you เอาหมดเนาะเบอร์สามสิบแปดกับสี่สิบสองสาธุสาธุเฮงๆเลย.